Callcenter จะเป็นตำแหน่งแรก ๆ ที่ถ้าไม่พัฒนาตัวเองจะไม่มีที่ยืน นึกออกไหมเพราะฉะนั้นอะ call center กับ Sales อาจจะต้องแยกกันหน่อย Sales ทีมอ่ะมันยังมีเรื่องที่แบบตื่นเต้น มันยังมีความ challenge ยังมีความท้าทาย คือมันต้องทำยอด แต่อีกหน่อยมันก็จะมีการประเมินกันอีกนะในอนาคตว่าตำแหน่งเซลล์อ่ะอาจจะไม่จำเป็นแล้วด้วยนะ แต่ไม่ได้เร็วๆนี้นะ คุณบลูไม่เร็วนะอาจจะประมาณสัก สิบ ปีต่อจากนี้ เพราะว่าอะไร อันนี้ไม่เกี่ยวกับ เอ ไอ แต่มันเกี่ยวกับการที่ผู้บริโภคอยากจะได้อะไรแล้วก็search หาเอาเอง หรือบางทีผู้บริโภคก็เชื่อ เค โอ ซี เค โอ แอล เค โอ ซี เค โอ แอล คืออะไร อย่างที่บอกก็คือ เค โอ ซี ก็คือ Key Opinion Customer ป่ะ ส่วน เค โอ แอล ก็คือใหญ่หน่อย Key Opinion Leader ก็คือคนที่มีอิทธิพลเหนือความคิด เป็นผู้นำทางความคิด เออ สวัสดีค่ะคุณจอยฟู สวัสดีค่ะคุณนีแคนดูอะคุณนีแคนดูคุณต้องนีแคนดูนะ ผู้บริโภคจะ search หาสินค้าและบริการเอง ผู้บริโภคไม่ต้องการคุยกับเซลล์แล้วอีกต่อไป ในอนาคตอันใกล้ คุณเชื่อเถอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่พัฒนาศักยภาพพัฒนาทักษะอะไรที่อะไรก็ตามที่ เอ ไอ จะมาแทนอ่ะ คุณก็จะเสียวตกงาน มันจะมาแน่นอนคุณนึกออกว่าอย่าง call center ล่าสุดก็โดน lay off คุณลองดูดิ ไม่รู้ใครเป็น call center มั่งโดนเลอะเทอะเลย แล้วก็เดี๋ยวน้องมะนาวสวัสดีค่ะ น้องมะลิสวัสดีค่ะ ตลอดเวลา สมัยก่อน call center ที่มีอยู่บริษัทหนึ่งแผนก call center มีอยู่ สี่ถึงห้าสิบ คนน่ะ เดี๋ยวนี้เหลือไม่เกิน สาม คนต่อทีม คุณลองดูสิ ตั้งแต่โควิดขึ้นที่ผ่านมา คุณบูบอกจริงที่สุดครับ ใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณพี่โอ คือตั้งแต่โควิดนะ คุณนึกออกไหมเวลาเรามีปัญหาอะไรนะ โทรไปไปบัตรเครดิตก็ได้ โทรไปไหนก็ได้ โทรไปจะได้ยินเสียง คือน้องมะลิน้องมะนาว น้องเลมอนอะไรเนี่ยก่อน เสร็จปุ๊บค่อยต่อไป คือถ้าไม่ตรงตาม เอ ไอ กด หนึ่ง กด สอง เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลอะไรที่มัน special เนี่ยเขาก็จะไม่ให้คุยกับคนถูกปะเขาก็จะให้ตอบแล้วก็วนอยู่หนึ่งถึงเก้าอยู่นั่นน่ะ วนจนแบบลูกค้าก็ปวดหัวลูกค้าก็ไม่สบอารมณ์แล้วไง ลูกค้าอยากคุยกับมนุษย์ นี่คือสิ่งที่ เอ ไอ ยังยังมาแทนที่ไม่ได้ เพราะว่าลูกค้ายังต้องการการสื่อสารอยู่ ถึงบอกทักษะการสื่อสารสำคัญที่สุดเลยนะ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ทักษะการสื่อสาร อันนี้มาให้อันดับหนึ่งเลยนะสำหรับการเลื่อนขั้น และในทุกๆ ทุกๆด้านของสายงานอาชีพในโลกนี้ในอีกที่ Gen X จะอยู่ไปจนถึงอีก สิบยี่สิบ ปีนี้การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราเชื่อว่าแบบนั้น ไม่ว่าคนที่จะเป็นผู้นำคนที่จะเลื่อนขั้นอะไรต่างๆ ถ้าไม่มีทักษะการสื่อสารคุณก็ถูก freeze คุณก็จะไม่ได้เลื่อนขั้นอยู่ดี เพราะคุณพูดไม่เก่งแล้วนอกจากพูดไม่เก่งยังฟังไม่เก่ง ก็เลยสื่อสารไม่เป็น สรุปความไม่ได้เขียนอะไรไม่ได้ก็จบ